และเราก็จะเอาไปปอก ทำมะม่วงหนึบกัน แก้วขมิ้น เราก็จะมาหั่นมะม่วงแก้วขมิ้นกัน ปอกเปลือกล้างสะอาดแล้วก็จะมาหั่นแช่น้ำล้างอีกรอบนึง หั่นยากอยู่นะ <laughs> โอ้ย หั่นยากอยู่เด้อ ชิ้นชิ้น เราก็จะหั่นมะม่วงแก้วขมิ้นที่เราปอก ปอกล้างน้ำสะอาด หั่นเป็นชิ้นชิ้นแล้วก็แช่น้ำอีกทีนึงล้างแล้วก็จะเอามาทำเป็นมะม่วง มะม่วงหนึบ มะม่วงหนึบ หรือจะ ทำแช่อิ่มก็ได้นะคะแต่ว่าเราจะต้องไปเอามีน้ำปูนใสแช่ทำแช่อิ่ม แต่ตอนนี้จะทำ มะม่วงหนึบ หนึบหนึบ ประมาณนี้ หั่น หั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแล้วก็จะนำไป ต้มกับน้ำตาล แล้วก็จะ ตากแดดนะคะ สิหั่นตากแดดเนาะพี่น้อง หั่นแล้วก็ไปเฮ็ดแล้วก็เชื่อมแล้วก็ตากแดด ดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะกินได้ไหมรสชาติจะเป็นแบบไหน ผ่านได้ กะละมังหนึ่ง หนึ่งชามใหญ่ๆเลย เดี๋ยวไปล้างอีกรอบนึงแล้วก็จะเอานำไปต้ม อันนี้น่าจะประมาณสามกิโลกว่าค่ะสามกิโล แกนมันน้องเอาไปแห่นจิ้มพริกเกลือ เดี๋ยวเราจะนำไปเชื่อมจ้า ตั้งหม้อ เสร็จแล้วก็จะเอามะม่วงใส่ลงไป ม่วงใส่ลงไปเลยจ้ามะม่วงใส่ลงไปเลย ได้เยอะเลยจ้ะ เยอะมาก เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายหนึ่งกิโล น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลลงไปเลยจ้า ทำง่ายๆ ทำแบบง่ายๆ ตามด้วยเกลือ เกลือประมาณหนึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไป หนึ่งแก้วยี่สิบสองออน แล้วก็ค่อยๆคน ไปเรื่อยๆจนกว่ามะม่วงเราจะสุกนะจ๊ะ ทำมะม่วงหนึบ เราจะค่อยๆคน ค่อยๆคนไปจนกว่ามะม่วงเราจะสุกนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่ามะม่วงเราจะสุก อย่าคนแรงนะ เดี๋ยวมะม่วงเราจะเละ ค่อยๆคนจ้า คนเบาๆนะ เดี๋ยวมันเละ พอมันสุกเนื้อสักประมาณ ดูเราต้องเช็คดูเองนะว่ามะม่วงมันเนื้อสุกแค่ไหน เราคิดว่าสุกประมาณนี้นิ่ม เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟ ปิดไฟทิ้งไว้ ให้มันอุ่นๆ แล้วเราก็จะเอานำไปตากกันจ้ะ ประมาณนี้ ปิดเตาแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ สักสามสิบนาที แล้วเราจะนำขึ้นไปตากกัน เดี๋ยวไปดูกันจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เป็นยังไง เป็นตาแซ่บบ่กินได้บ่เนาะ ไม่ได้นำมาล้างเราจะกรอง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  ตักออกให้สะเด็ดน้ำแล้วจะนำไปตากนะคะ เราก็จะตากใส่ซึงนี่แหละ เราไม่มีที่ตาก ตากใส่ซึง แล้วเราก็จะเอาไปตากแดดกัน ยังอุ่นๆอยู่เลย ยังไม่ยังไม่หายร้อน เอาอุ่นๆจ้า เราจะตากแบบนี้จนหมด เราก็นำไปตากแดดไว้สักถ้าแดดดีๆก็สักวันหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันจ้าว่ารสชาติจะเป็นจ้าใดทุกคน เราใส่ ถาดหรือซึงหรือกระด้งก็ได้เด้อพี่น้องใครมีอะไรก็ใส่อันนั้น นำไปตากแดด เรียงเรียบร้อย ก็ได้ตากแดดไว้ ประมาณนี้มื้อนี้แดดดีอยู่แดดร้อนๆดูซิว่าแดดเดียวจะอยู่ไหม พรุ่งนี้จะได้ตากซ้ำไหม ตากแบบนี้เด้อจ้า แล้วก็มามันบึง มันดูนะจ๊ะ นี่สาม นี่สามอันสามกระด้งสามถาด มะม่วงหนึบมะม่วงหนึบหนึบ กรุบกรุบ ดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเอาไม้ชิมจ้า